มาค่ะ ใบแดงเห็นเห็ด อันนี้เห็ดอะไรคะทุกคน แมงกินหมดแล้ว แมงกินหมดแล้ว นี่ ดูต้นมัน อันนี้ แล้วเราก็ผ่านไป แล้วเราก็ลงไป ลงไปแล้วก็มาตรงนี้ อันนี้ เห็ดมันโดนน้ำเนาะ หรือมันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ นี่ ดูเขาเกิดไอ้นี่ในต้นไม้เลยนะ เห็ดขึ้นบนต้นไม้เลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ดอกนี้ยังสวยอยู่เลย ดอกนี้ยังสวยอยู่ โอ้ย ไม่ แมงกินแล้ว อันนี้แมงกินตรงขามันเห็นไหม อันนี้ เราไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็เห็ด <coughs> แมงก็กินขามัน ขาเห็ด กินขาไม่ใช่ขามันนะ ขาเห็ด เยอะเลยอะ ดูอันนี้ก็แมงกินแล้ว ตัวนี้ก็กิน ตัวนี้แล้วก็ตัวนั้นด้วย เนาะ ตรงนั้นก็เป็นทาง เอ้ย ทางนั้นน่ะ น่าไปจัง ไปอีกแล้ว เข้าอีกแล้ว แต่ไปยังไงก่อน แล้วเราจะไปยังไงก่อน <coughs> โอ้ย คันคอ ทางนี้ก็จะเป็นสายน้ำ มันต้องมีทางไป ตรงนี้ไหม นี่ไง เอ้าย่า อ๋อ มันเป็นไอ้นี่ ไม่ใช่ มันเป็นเขต เขตของใครของมัน นึกว่าเป็นทาง ไอเราก็นึกว่าเป็นทาง น่านเขาจะตั้ง เป็นเขตของเขาอะค่ะ เขตของใครของมัน ถึงนู่น สุดนู่น แล้วเราก็จะกลับยังไง เขาบอกว่า อย่าเดินบนหิน บนหินมันจะทำให้ลื่น จะเดินบนหินไหม สนไหม โอ้ยยา ฝั่งนั้นก็จะเป็นอีกข้างหนึ่งเนาะ อีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้ก็จะเป็นน้ำไหล กลับไปที่เดิม มีใบบัวบก <coughs> ใช่ไหม ผักแว่น ผักแว่นนี่ผักแว่น ใช่ไหม อันนี้ผักแว่นไหม <laughs> ผักแว่นนะ เขาเรียกใบอะไรนะ ใบโชค ใบชิงโชค และแล้วเราก็จะกลับไป แต่เราจะไปทางไหน ไปทางนี้ เดินได้ไหม ไหนลองเหยียบดูสิ ไปได้ นี่ก็จะเป็นน้ำไหลเนาะ เย่ เรามาได้ อุ้ย ขึ้น ขึ้น กลับ กลับ กลับไปที่เดิม จะขึ้นไปข้างบนนั้น เหยียบหินกับเหยียบไม้ เขาบอกว่าห้ามเหยียบ มันจะทำให้มื่น มันจะทำให้ลื่น นี่แหละเขาเรียกว่าป่า <coughs> ป่า ป่าที่แท้จริง ป่าที่แท้จริง แล้วเราก็ไปทางออก นี่ไง อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้ เห็ดนี่น่ารัก นี่ สีแดง อุ้ย เปียกเต็มๆเลยทีเนี้ย รองเท้าเปียกเต็มๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็เห็ดสีแดง ฝั่งนู้นก็จะเป็นป่าเนาะ รองเท้าเปียกเต็มๆเลย เขาว่าการเดินป่า เห็ด การเดินป่ามันก็จะทำให้เปียกเป็นเรื่องปกติ ใช่ไหมคะ กลับบ้านก็อาบน้ำนอน ตัวใครตัวมัน ป่าตรงนี้ไม่ตื่นเต้นเลย ไม่มีอะไรให้ชมเลย อยากหาความตื่นเต้น อันเนี้ยใบมันเจ็บนะ มันจิ้ม มันแหลม หมดความตื่นเต้นแล้วค่ะทุกคน โอเค ใบแดงก็ขอลง ขอลงนะคะ ขอจบคลิปนะคะทุกคน ฮาดา บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน จับเห็ดแล้วก็มาจับจมูก นี่ เห็ดอะไรมันอยู่อย่างนี้ โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย จบคลิปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ